ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะ มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับความฝันของปู่บึงกาฬนะคะ ปู่บึงกาฬเพิ่นก็เมตตาให้นนทิยาเอาแนวทางของปู่มาลงช่องให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เพิ่นก็บอกว่าเลขเพิ่นบ่หลายโตบ่หลายคู่นะคะ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง แล้วก็ให้ตรงๆบ่ได้ให้กลับนะคะบ่ต้องกลับนะคะ นนทิยาก็สิให้พ่อแม่พี่น้อง FC ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับปู่บึงกาฬนะคะ ก่อนที่เขาไปฟังก็เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่อง เพื่อจะได้เป็นกำลังแรงใจในการทำงานนะคะ ค่ะ ไปชมไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับปู่บึงกาฬไปนำกันเลยค่ะ
โหล
ปู่กราบนมัสการค่ะ
อ๋อเจริญพรโยม
นนทิยาโทรมารบกวนปู่บ่ค่ะ
บ่เป็นหยังหลวงปู่บิณฑบาตยังก็มาฮอดเดี๋ยวนี้
อ๋อบ่ค่ะบ่ทันสันเขาเลยแม่นบ่ค่ะ เดี๋ยวสายๆนนทิยาโทรไปใหม่ก็ได้ค่ะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาเดี๋ยวนี้ก็ได้ดอก
ค่ะค่ะจั่งซั้นนนทิยา
โยมถ่าโยมอยู่โยมเขาเจ้าบ่ทันได้ออกมาเพิ่นมาจังหันคือมือ
ค่ะ
หลวงปู่มาพัก
ค่ะ
หลบโควิดอยู่ในป่า
บ่ค่ะ
เออหลวงปู่กำลังขึ้นมาเอาปากกาเขียน
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวนี้บ่ค่อย ผู้ใดอยากได้แนวทางก็คือต้องโทรไปบ่ได้ไปหาปู่โดยตรงย้านโควิดแม่นบ่ค่ะ
บ่หลวงปู่ออกมาจากวัดนั่นได้6 เดือนแล้วหลวงปู่ออกมาจากไอ้บึงกาฬวัดท่าเรือ
บ่ ค่ะ
วันนี้หลวงปู่ก็บ่ค่อยเข้าสังคมบ่ค่อยรับกิจนิมนต์ดอกอยู่ตั้งแต่ในป่าอยู่กับหมา
ค่ะ
จ้ะ
แล้วปู่ไปบิณฑบาตไสค่ะ
ในตลาด
ค่ะ
ไปในตลาดย่างไปตั้งแต่ตี 5:58 มากลับมาฮอด2
ค่ะ
โมงนี่แหละ
ค่ะ
อันก็อาศัยนี่ละนิมิตดีๆ บอกโยมก็พอได้เติมโทรศัพท์
ค่ะค่ะค่ะ
เออ
งวดนี้ปู่ฝันแล้วบ่ค่ะ
ฝันเน้นอยู่
ค่ะ
ก็ได้แต่มือต้องงวดละ
ค่ะ
หลวงปู่ก็ฝัน ฝันว่าเห็นกล้วย
ค่ะ
สุกเครือบักใหญ่เลย ก็เลยตัดให้อาผู้
อยาก กินน้ำยำแม่
แล้วบัดนี้ไปบ้านพ่อลุงกอง ไปบ้านพ่อลุงกองนั่นหลวงปู่ว่าสิเอายามไปไว้ข้างเล้าเล่า
อยากกินน้ำยำแม่ กินไก่แม่ อยากกินน้ำยำแม่ลี่
บัดนี้ไก่แม่ลูกอ่อนอยู่ใต้เล้าน่ะมันแตกวื้อลงมา
ลี่บิดไว้ อะ
ยื้อลงมาบัดนี้หลวงปู่ก็เลย
มาเล่นมาเล่น
ลี่บิดไว้เร็ว
ย่าง อ้อมไป
ลี่บิดไว้เร็วเร็ว
แกบละไหลโจกโจกเหียลงใต้ลาง
เรียกผมไม่เรียกยัง
แกบมันแกบข้าวเปียกนั่น
ค่ะ
เรียกลี่สิดูออกมากับใคร
หลวงปู่ก็เลย มั่นใจตีไว้อยู่
ค่ะ
เขียนไว้แต่ตัวเมื่อคืนนี้เพิ่นพาไปเอาหลวงปู่ก็บ่ค่อยเชื่อดอกอยู่นำต้นไม้ต้นไหล แต่บางเทื่อมันก็แม่น
ค่ะ ค่ะ
งวดก่อนหลวงปู่ไปก็ได้53กับ57หลวงปู่ก็บ่เชื่อเด้
ค่ะ
ไปเอานิมิตเจ้าของแต่ว่าก็ถูกอยู่
ค่ะ
ก็โยมเขาเจ้าก็ โอนปัจจัยมาให้ใช้อยู่
ค่ะ
ถ้านิมิตถ้าเฮาจำได้นั่นแม่นเลขโลด กับเกิดอยู่นำโตเฮา
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากอยู่นี่ เลขใหญ่มันสิได้ต่องวดและบัดนี้คันมาคือมื้อนี่แม่นเลขฮานอย
ค่ะ
ฮานอยมื้อวานนี่ก็ออก12ตั้งสองเที่ย
ค่ะ
หลวงปู่ก็ปล่อยให้โยมอยู่แต่ว่ามันเข้ามาตั้งแต่งวด38เด้เลข
ค่ะ
เข้ามาแล้วบัดนี้หลวงปู่ได้ลงช่อง
ลงช่องใดบ่ค่ะปู่ช่วงนี้ปู่บ่ได้เอาแนวทางลงช่องใดเลยแม่นบ่ค่ะ
ฮะ บ่ลง
มีแต่ให้ญาติโยมโทรมาเอาแม่นบ่ค่ะ
โทรมาเอา
ค่ะ
เขาเจ้าโทรมา แต่ว่าคันลงก็สิให้โยมล่ะลง
อ๋อใช้ช่องนนทิยาลง
โลด
เพื่อญาติโยมเพิ่นถูกให้เพิ่นมาทำบุญนำเนาะปู่เนาะ
หวยปู่ โตเด่นก็บ่ค่อยพลาดดอก
ค่ะ
ตัวเด่นน่ะ
ค่ะ เอางวดนี้
หลวงปู่ก็
นนทิยาพร้อมแล้วค่ะเตรียมสมุดปากกาแล้วปู่มีตัวใดแหน่กับความฝันปู่ตีให้นำเด้อ
โยมเอากันพลาดนำเนาะ
ค่ะค่ะแม่นค่ะกันพลาดนำค่ะ
คืองวด ในพรรษาหลวงปู่ให้377กันพลาด372มันก็ออก372เด้
ค่ะ
เอากันพลาดนำอย่างหน่อยก็จักสองหางหรือสามหาง
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอากันพลาดพร้อม
ค่ะ
โยมอัดนี่มันได้มัน10นาทีบ่
แม่นค่ะอัดคลิปหนึ่งให้ได้10 นาทีตอนนี้มัน5 นาทีแล้วค่ะ
ไอ้ ข้างบน โยมเขียนเลยค่ะข้างบนน่ะ
ค่ะบนเขียนแล้วค่ะ
ข้างบนเด่น 9
ข้างบนเด่น 9
เออ แล้วก็ 938
938 ค่ะ
เออ แล้วก็อีกหางหนึ่ง 958
958 ค่ะ
เออ 958 บาดนี้เอาสองหางก็พอละ
ค่ะ ค่ะ
ข้างล่างบาดนี้
ข้างล่าง
ข้างล่างนี่เฮาต้องเอากันนำ
ค่ะ
เด่น 7
ข้างล่างเด่น 7
เออ เด่น 7 แล้วก็ 97
97 ค่ะ
เออ 97 แล้วก็ 87
87 ค่ะ
เออ แล้วก็ 77
77 ค่ะ
เออ ไอ้เด่นตัวฟันธง 97
ฟันธง 97
เออ ข้างล่างเด้
ค่ะ ข้างล่างฟันธง 97 ค่ะ
เออ ข้างบน เอา 38 ละ 938
938 นี่ฟันธงแม่นบ่ค่ะ
เออ ตัวหลวงปู่เด่นมักที่สุดอะ
อ๋อ ตัวเด่นที่วงไว้นี่คือ 938 แม่นบ่ค่ะ
มันชัด มัน ที่แรกหลวงปู่ให้โยมนครปฐมไป หลวงปู่ให้ 988 นำเด้
ค่ะ
เพราะว่าเลข 3 กับเลข 8 มันตัวเดียวกัน
ค่ะ
มันเห็นแจบไหม แจบข้าวเปียกกัน มันชัดไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสิเอาหลายหางแบบเขาเจ้าอั่น มันก็ได้อยู่ จั่ง 86 98 จั่งซี้ก็คือมันเถาะแต่ว่าหลวงปู่เอาเน้นๆ
ค่ะ ค่ะ
เอาแต่ตัวเด่นๆ ใส่กันเลย
ค่ะ
เออ นั่นละ โยมเอาลงให้โปรดญาติโยมโลด
ค่ะ เดี๋ยวนนทิยาขอทวนแหน่เด้อค่ะเด้อปู่
เออ
9 เด่นบน หมายถึงว่าผู้ใดอยากวิ่งก็คือวิ่ง 9 เลยแม่นบ่ค่ะ บนเนี่ย
เออ เออ เออ
จับคู่ให้เลขสามตัวของปู่ก็จะมี 938 เราให้เพิ่นตัดซื้อสองตัวเอาแม่นบ่ปู่
เออ
สองตัวค่ะ ถ้าตัดมันจะมี 38 กับ 58 เด้อเนาะค่ะเนาะ
เออ เออ ข้างล่าง
ข้างล่างก็จะมีเลขเด่น 7 ผู้ใดมักวิ่งก็คือ 7 แม่นบ่ค่ะ ปู่จับ
7 ฟันธงเลย 7 น่ะ
ปู่ฟันธงคือ 7 จับคู่ให้ก็จะมี 97 87 กับ 77 แม่นบ่ค่ะ โตฟันธงให้คือ 97 เม็ดเดียวแม่นบ่ค่ะปู่
เออ เออ เออ
เราต้องปลอไปกลับนำบ่ค่ะ
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ ตรงๆ เลยแม่นบ่ค่ะ
เออ ตรงๆ เลย
ตรงๆ ไม่ต้องกลับ นนทิยาก็รบกวนปู่ส่ำนี้ล่ะค่ะ
เออ เจริญพรโยม ค่ะ โทรมาโลด ค่ะ โทรมาคุงวดโลด
ค่ะ ค่ะ ก็กราบขอบคุณปู่หลายๆ เด้อค่ะ
เออ เด้อ หวยหลวงปู่บ่เปลี่ยนดอก
ค่ะ ค่ะ บ่เปลี่ยน บ่มีโค้งสุดท้ายเลยแม่นบ่ค่ะ โค้งเดียวโค้งแรกแม่นบ่ค่ะ
อายุมัน 61 เด้
ค่ะ
มื้อสุดท้ายเด้
ค่ะ
เออ เอาละ คันมื้อสุดท้ายหลวงปู่สิ คันได้ตัวมันแดงก็สิโทรไปเด้อ
ค่ะ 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 กราบนมัสการ
แต่ว่านี่ 38 มันแดงอยู่เด้
ค่ะ ค่ะ
เออ เจริญพรโยม เจริญพร โชคดี ค่ะ มันๆ
ค่ะ
ให้เป็นนั่นโลด เอา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เออ เจริญพรโยม
ค่ะ นนทิยาก็สิซูมให้เห็นเลขปู่บึงกาฬนะคะ งวดวันที่ 1 ธันวา 2564 นี่เป็นงวดแรกนะคะ ที่ปู่ให้แนวทางทางช่องนนทิยานะคะ เป็นงวดแรกนะคะ เฮาก็ค่อยมาติดตามนำกันว่าจะเข้าหรือก็จะใกล้เคียงนะคะ เลขเด่นเลขวิ่งบนปู่ให้วิ่ง 9 นะคะ จับคู่ให้ก็จะมี 938 958 สองโตตัดลงมาก็จะมี 38 กับ 58 นะคะ โตเด่นโตเน้นก็คือ 938 นะคะ ปู่บอกว่าบ่ต้องกลับตรงๆ เลยนะคะ ข้างล่างก็จะเด่น 7 คือวิ่งก็คือ 7 นะคะ ปู่ให้ 97 87 77 นะคะ โตฟันธงให้คือ 97 ที่วงไว้เนี่ยนะคะ สำหรับแนวทางของปู่บึงกาฬนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ บ่มีผู้ใดยังรู้ว่าเลขสิออกตัวใด นนทิยานี่ก็เป็นแค่สื่อกลางนำเสนอนะคะ เป็นแค่สะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้อง FC เท่านั้น พิจารณาเอาเองเด้อค่ะเด้อ ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะ เป็นงวดแรกที่ปู่ลาวส่งมาให้ ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีมีชัยถูกหวยร่ำรวยไปนำกัน โชคดี สวัสดีค่ะ